คุณผู้ชมคะในสัปดาห์ก่อนนะคะ ที่แคนดี้มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่แป๊วนะคะ แล้วก็คุณแนนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Maxi Boom ค่ะ แล้วก็แขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เราได้เกริ่นกันเอาไว้ว่าอาทิตย์นี้จะมาพบกันแน่ๆค่ะ กับผู้ชายอกสามศอกนะคะ ที่วันนี้อกมากกว่า สามสิบสอง สามสิบสาม หรือแม้กระทั่ง สามสิบสี่ ก็คือเป็นคนนี้ค่ะ นี่รูปทางด้านขวามือของแคนดี้นะคะ วันนี้ค่ะเราจะได้พบกับตัวจริงเสียงจริงของเขาผู้นี้กันค่ะ ขอต้อนรับคุณน้ำตาลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีพี่แป๊ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแนนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้คือไม่อยากเชื่อเลย ดูจากในรูปนี้
ใช่ ตอนแรกเห็นมาก็ตกใจเลย
อืม
<laughs> ใช่หรืออืมจริงเหรอ
ค่ะ ใช่ใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะ อันนี้ที่แรกแคนดี้สงสัยเหมือนกันนะ เพราะว่า
เหมือนกัน
จากที่ดูรูปมาเนี่ย ที่แรกไม่คิดเลยว่าจะสวยอย่างนี้
ไม่เขาบอกว่าโอ๊ยวันนี้มีน้องน้ำตาลมาแต่ว่าเป็นแบบสาวประเภทสองก็เลยแบบว่าไหนคนไหนหาไม่เจอคนไหน
ค่ะ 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 อืม
ก็คือแบบผิวพรรณอะไรได้หมดเลยนี่ก็แนนยังแอบตกใจเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับพี่แป๊วเองมองคุณน้ำตาลเป็นไงบ้างคะ เจอครั้งแรก
คุณน้ำตาลเป็นเป็นผู้ใช้ที่มีวินัยด้วยนะคะเพราะว่าคุณน้ำตาลเนี่ยเธอใช้เป็นประจำ
ค่ะ อืม
นะคะ จากเดิมเนี่ยซึ่งจะไม่ขนาดนี้นะคะแต่ก็ใช้มาได้เรื่อยๆนะคะ
อือหือ อืม
คุณน้ำตาลใช้กี่วันคะ
ถ้าเป็นรวมๆของหนูที่ใช้มาติดต่อกันคือสองเดือนก็คือเพิ่มขึ้นมาประมาณคับหนึ่งเลย
อืม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราเป็นสาวประเภทสองเราจะคือจะขึ้นเร็วกว่าผู้หญิงปกติหนึ่งเท่าตัวค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะเรามีฮอร์โมนผู้ชายใช่ปะคะแต่ว่าตัวนี้มันจะช่วยคือเพิ่มฮอร์โมนผู้หญิงแล้วคือเพิ่มหน้าอกให้เราได้ดีขึ้นแล้วคือตัวนวดตัวเนี้ยแม็กซี่บูมคือจะช่วยให้หน้าอกเราเต่งตึงกระชับได้เร็วอะไรเงี้ยค่ะช่วยกันด้วยคือสองวิธีเลยทั้งตัวกินและตัวทาด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม แสดงว่าคุณน้ำตาลนี่ทั้งกินแล้วก็ทั้งทาน
ใช่แล้วควบคู่กันไปอะค่ะแต่ว่าก็คือถ้าสำหรับน้ำตาลกินเองคือต้องสามแคปซูลเพราะเราไม่มีหน้าอกอยู่แล้วคือเราต้องเพิ่มหน้าอกถ้าเป็นผู้หญิงปกติทั่วไปคือกินวันละหนึ่งถึงสองแคปซูลแค่นี้ก็พอค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมค่ะแสดงว่าปกติคุณแนนก็คือทานหนึ่งถึงสอง
อืม ใช่ค่ะ
ใช
ค่ะปกติของแนนเลยคือหนึ่งเพราะ
่
ค่ะ
ว่าแนนแบบว่าทานวันละหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดก็คือก็อยู่ตัวแล้วเนี่ยค่ะและที่ที่สำคัญคือว่าตัวเนี้ยค่ะก็นอกจากจะช่วยในเรื่องของหน้าอกแล้วเนี่ยค่ะประเด็นหลักเลยคือจะมีส่วนผสมของจมูกถั่วเหลืองนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งมาจากอิสราเอลซึ่งตัวนี้เป็นเกรดแบบที่ดีมากๆเออ import มาเลยเป็นเกรดที่ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ import มาเลย ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะช่วยในเรื่องของมดลูกของเราด้วยแล้วก็มีส่วนผสมของตังอุยด้วยนะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องของปวดประจำเดือนหรือว่าปัญหามดลูกนะคะหรือว่าจะประจำเดือนที่มีปัญหาอันนี้สำคัญมากผู้หญิงบางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าพูดไม่กล้าที่จะพูดออกไปอายซึ่งแนนก็เคยเป็น
อืม ค่ะ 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 อายอืม ค่ะ
คือแบบฮอร์โมนเราไม่ปกติอยู่แล้วแต่พอเสร็จทีนี้คือประจำเดือนมาบางทีมาน้อยบางทีมามากบางทีมาเป็นริ่มเลือดมาเป็นสีดำแล้วก็มีกลิ่นเหม็นพอหลังจากนั้นหลังจากประจำเดือนหมดก็มีตกขาวอีก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ตกขาวก็เป็นแบบสีเหลืองๆบ้างอะไรบ้างซึ่งตัวนี้ค่ะช่วยได้ดีมากคือปัญหาตรงนั้นหมดไปเลยไม่มีกลิ่นแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ช่วยทำให้ ในเรื่องของสภาวะจิตใจในเรื่องของความเครียดต่างๆเนี่ยคือลดน้อยลงมาก
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือสามารถตอบโจทย์ได้ทุกโจทย์เลยสำหรับผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับคุณน้ำตาลเองอะคะ ลองใช้ทั้งสองตัวนี้แล้ว รู้สึกว่าเราเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ก็เปลี่ยนจากเดิมเยอะเลยจากอ่าให้ดูก่อนนะคะ
ค่ะ อ่า มีรูปด้วย
ดูจากรูปนี้นะคะ คือตัวนี้ตั้งแต่นานมาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าคือเรายังไม่มีหน้าอก ก็คือผิวพรรณก็คือยังค้ำอยู่เลย
ค่ะ
แล้วอ้วนด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
แต่คือจากมาตอนนี้เราเรากินมาเรื่อยๆค่ะ ก็คือผิวพรรณเราได้ด้วยนะคะ อันดับหนึ่ง
ค่ะ
อันดับที่สองหน้าอก แล้วคือเพิ่มขนาดให้เราได้ด้วย
อืม ค่ะ
นะคะ
แคนดี้มีความหวังแล้วค่ะคุณผู้ชม
อืม
นี่
นี่เดี๋ยวพี่แคนดี้จะได้ผิวสวยเหมือนน้ำตาลเลย
ค่ะ
อื
นะ
ค่ะ
ม
อืม ถ้าสาวประเภทสองคนไหนสนใจอยากหน้าอกเต่งตึง
ค่ะ
แนะนำแม็กซี่บูมตัวนี้ให้เลยควบคู่กันไปเลยดีกว่า
อืม
เพื่อเราจะได้ผิวสวยด้วยกันนะคะ
อืม คือ คืออันนี้น้องน้ำตาลแบบไม่ ไม่ได้ทำศัลยกรรมหน้าอกเลยอะค่ะ
ยังเลยไม่ฉีดฮอร์โมนอะไรหนูกลัวเข็มมากในที่สุดในชีวิตเลย
แล้ว แล้วก่อนมารู้จักตัวเนี้ย ถามจริงๆว่าเคยคิดไหมคะที่จะทำศัลยกรรม
คิดมาก คิดมาก เก็บตังค์ได้แล้วอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเสียดายตังค์
ค่ะ
ก็เลยลองกินดู เพราะเรากินแล้วเราก็ขึ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้มาอ่าคาบดีนิดนึง <laughs>
อืม ค่ะ นี่ คือจะบอกว่าผู้หญิงแท้ๆได้เห็นแล้วอายเลยนะ
ใช่
เห็น
ค่ะ
แล้ว
ตอนแรกก็คืออิจฉาผิวเลยค่ะครั้งแรก
ค่ะ คือผิวสวยด้วย
ค่ะ
อือฮึ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสังเกตดูนะคะ
ค่ะ
ผิวของน้องน้ำตาลเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นผิวที่ไม่ได้รับการดูแลเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะหยาบแห้งและแห้งด้วย ทั้งหยาบทั้งแห้ง
อืม
แต่ของน้องเขาเนี่ยผิวเขาจะ คือนอกจากจะอยู่ทรงแล้วเนี่ยนะคะเขายังมีความเนียนด้วยตรงเคิร์ฟข้างบน
ค่ะ
เดี๋ยวจะลองดูนะคะ
อืมค่ะอ๋อมีสาธิตการทาด้วยใช่ไหมคะพี่
อาจะได้
นิดนึงนะ
แป๊ว
แอบ
คะ
ให้เห็นว่า
จับ
ค่ะ
เนื้อ ตัวเนื้อครีมเนี่ยนะคะ
โอ้ย
ตัวเนื้อครีมเนี่ยนะคะ
นิ่มจริงอะไรจริง
ค่ะ
ค่ะ
วิธีตัวนี้จะบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็จะสวยด้วยนะคะ แล้วก็จะลดการ เขาเรียกว่าติดเชื้อ เพราะว่าเป็นลักษณะของการปั๊มขึ้นมาแบบนี้อา
ค่ะ ปั๊มอืมก็คือว่าถ้าเกิดเราไม่ปั๊มเนี่ยเนื้อครีมก็จะไม่ออกมา
นะคะ คือถ้าเราใช้ควัก
ค่ะ
มันก็จะติดเชื้อจากที่มือเรา
จะโดนอุณหภูมิด้วย
อา ใช่นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทาได้เลยนะคะ
ค่ะ อันนี้จะมีสาธิตการทาใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ต้องนวดเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
แค่ทาให้ทั่ว ๆ เท่านั้นเองนะคะ
อืม
ขอโทษนะจ๊ะ
สะบัดแฮนิดนึงค่ะ
อา นี่นะคะ จะเห็นว่าเนื้อครีมเนี่ยสวยมาก
อือหือ
นะคะ เพิ่มความผ่อง
เนื้อครีมหรือหน้าอกสวย
อา
ทั้งสองอย่าง ทั้งสองอย่าง
<laughs> ที่มองนี่คือ
ค่ะ
ตอนนี้คือหนุ่มๆทางบ้านก็คงจะแบบว่า
อิจฉาเลยนะ
นะคะ
เออกำลังมองเนื้อครีมอยู่หรือมองอะไรอยู่
อ่า เช็ดน้ำลายก่อน
<chuckles>
เช็ดน้ำลาย
ค่ะ ถ้ายังไงแล้วก็
ค่ะ
ย มองเลย อ มือพี่ไปได้นะคะ ไม่เป็นไร
ค่ะ
มองเลยมือ
<chuckles> ค่ะ เห็นไหมคะ
อ๋อ ก็คือทาเบาๆ ไม่ต้องนวด ไม่ต้องคลึงอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือลักษณะการทานี่พยายามยกขึ้นด้วย
อืม ค่ะ
นะคะ เนี่ยค่ะ
โอ้ สังเกตได้นะคะว่านอกจากที่แบบจะทาแล้วเนี่ยเรายังจะเห็นเป็นเงาๆด้วยใช่ไหมคะ
อาใช่ค่ะ จะสวยมากเลยนะคะ
อืม
เวลาที่ เดินออกไปโดนแสงแดดเงี้ยค่ะ ผิวจะมีออกสีทองๆประกายดูเปล่งปลั่งนะคะ
ค่ะ อืม
เป็นลูกเล่นของเนื้อครีมเขาด้วยค่ะ
ค่ะเวลาไปงานปาตงปาร์ตี้เจอแสงมาก็วิบวับนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่นะคะ
ค่ะ
หอมกลิ่นอ่อนๆนะคะเป็นไงบ้างคะ
หอมกลิ่นอ่อน
เย็นสบาย
รู้สึกว่าชุบชื้นขึ้นเยอะเลย
อ่านะคะ
ใช่
ปกติแล้วเนี่ยเวลาทาเนี่ย ถ้าถ้าเราอยู่ของเราอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะสามารถที่จะทาจากข้างล่างขึ้นไป
ๆค่ะ อืม
เป็นฐานคือคือหมายความว่าทาให้ทั่วค่ะ
ใช่คือ
ไม่ได้ว่าต้องทางนู้นทางนี้บิดตรงนั้นทีตรงนี้ไม่จำเป็น
ค่ะ
ก็คือทาให้มันทั่วไปอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ อันนี้เราอยู่เท่านี้เนาะ เราก็เลยทาให้เห็นเท่านี้นะคะ
ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ต้องการขี้เกียจนวดอะไรเงี้ยคือทาได้เลยเราไม่ต้องนวดเลยแต่ว่าถ้าน้ำตาลก็เล่นนิดนึงก็นวดบ้างให้อยากโต
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ๋อ แต่ว่าช่วยได้ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการกระตุ้น
ช่วยได้ก็คือเขาจะไปตุ้นอ่าฮอร์โมนใต้รักแร้เราคือเพิ่มหน้าอกเราขนาดเวลามันจะขึ้นเนี่ยมันจะเจ็บต่อมใต้รักแร้ของเรานะ
อืม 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 อืม
คือฮอร์โมนเหมือนเราปวดประจำเดือนถ้าเป็นผู้หญิงก็คือปวดประจำเดือนแต่สำหรับน้ำตาลเองก็นมมันขึ้นนะคะ
ค่ะ
<laughs>
แต่ว่าอันนี้คือยืนยันได้เพราะว่าอย่างคนที่เคยเห็นคนที่ทำ
ค่ะ
ใช่
ศัลยกรรมจะต้องมีรอยผ่าตัด
ใช
ใช่
ค่ะ
แต่นี่ของ
่แต่
ไม่มีค่ะ
คุณน้ำตาลนี่ไม่มี
นี่ไม่มีรอย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
โชว์จักแร้ครั้งค่ะ
เรียบร้อย นะคะ แล้วก็น้องน้ำตาลเนี่ยนะคะ
ได้
เพิ่งใช้ได้ไม่นานนะคะ
ค่ะ
ถ้าน้องเขาหยุดใช้
ค่ะ
ลักษณะของอกของน้องเขาก็ไม่ได้แบนลงไปเลยนะคะ ก็คือยังจะมี
อืม
curve แบบนี้อยู่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะค่อยๆคืนสู่สภาพธรรมชาติไปเองเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ไขมันที่สะสมอยู่ในบริเวณเซลล์ของน้องเขาบริเวณเนินอกเนี่ยก็จะถูกใช้ไป
อืม
อืม
เรื่อยๆเท่านั้นเองค่ะ ไม่มีอันตรายใดๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือสองเดือนกว่าๆ ทั้งทั้งกินแล้วก็ทั้งทา คือได้ขนาดนี้เลย
ใช่ ค่ะ
อืม คือไม่ต้องเสี่ยงต่อการไปทำศัลยกรรม แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเป็นแสนๆ เพราะว่าอย่างราคาโปรโมชั่นที่พี่แนนเคยแนะนำก็
ใช่
ใช่แต่ว่าคืออย่างตัวแนนเองเนี่ยค่ะคือแนนค่อนข้างที่จะซีเรียสในเรื่องของการกินในเรื่องของการทานในเรื่องของการใช้
คือ ค่ะ อืม ค่ะ
คือของประเภทแบบนี้เพราะว่าคือค่อนข้างที่จะมีข่าวเยอะแล้วบางทีเราก็กลัวไม่ได้กลัวอะไรแต่คือกลัวเกี่ยวกับสุขภาพของเราเองเพราะบางทีคือต้องทานเข้าไปข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คือแนนก็ไป search นะคะหลังจากที่ตอนนั้นที่แบบรุ่นพี่คนหนึ่งรู้รู้จักแล้วเขาก็แนะนำอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แนนก็ลองไป search ดู search แบบหาข้อมูลว่าเอ๊ะ มีอย.หรือเปล่าได้รับมาตรฐานอะไร
อืม ค่ะ
แบบมันน่าเชื่อถือไหมเนี่ยค่ะไป search ทุกอย่างเลยจนแบบโอเคทราบหมดทุกอย่างแล้วว่าทุกอย่างได้รับมาตรฐานโรงงานมีมาตรฐานแล้วก็ผ่านอย.มาแล้วอ่า
ค่ะ อืม คือตัวนี้ผ่านอย.มาแล้วด้วย ก็คือว่าเคยได้ยินนะคะว่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเสริมอาหารเกี่ยวกับหน้าอกเนี่ยปกติแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นกราวเครือหรือเป็นอย่างอื่นเนี่ย
ค่ะ
จะค่อนข้างแบบไม่ได้รับการรับรอง
อ่า ค่อนข้างที่จะไม่ใช่ใช่ค่ะตัวนี้คือพอเราแบบมั่นใจในเรื่องของการ search ตรงนั้นแล้วเราก็เลยอะลองตัดสินใจดูเพราะว่าราคาเนี่ยไม่ได้แพงเลย
ค่ะ
เพราะเราเคยผ่านจากแบบ ผลิตภัณฑ์หลายอย่าง
ค่ะ
ราคาสูงมากๆ แต่ก็ใช้แล้วไม่ได้เป็นผลตามที่เราต้องการเนี่ยค่ะ พอมาลองตัวนี้ปุ๊บมันรู้สึกได้
อืม
พอถ้ารู้สึกได้คือทุกอย่างเนี่ย ทุกอย่างที่จะตอบโจทย์ได้ทั้งหมดคือตัวเรา
ค่ะ
ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ดังนั้น
ใช่ ใช่ คือบางคนมัวแต่ไปฟังเนาะ ก็ไม่รู้
ใช่บางทีแบบฟังฟังมากๆ บางทีคือเราไม่ได้ลองเราก็ไม่รู้จริง
ค่ะ
ๆ แต่คือเราสัมผัสได้ด้วยตัวเอง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
อืม
นั่นถือว่ามันประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่เราลอง
ค่ะ
คือแค่ผิวชุ่มชุ่มชื้นขึ้นอ่ะก็คือโอเคแล้ว เพราะว่าบางทีเนี่ย สังเกตดูครีมทาผิวทั่วไป เวลาเราทาครีม
ค่ะ
บางทียังรู้สึกเอ๊ะทาแล้วเหรอ
ไม่ ไม่ซึมใช่ไหมรู้สึกไม่ซึม
อ่าทาแล้วเหรอเอ๊ะทำไมมันรูเหนียวเหนียวอยู่ข้างบน
ค่ะ
แต่ตัวนี้ทั้งๆที่เป็นครีมใช้สำหรับในการทาทำให้หน้าอกดูชุ่มชื้น ดูเต่งตึง ดูทำให้เพิ่มขนาดหน้าอก หรือว่าทำให้หน้าอกเนี่ยไม่หย่อนคล้อยแต่สิ่งที่ได้มาคือผิวเต่งตึง
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้ผิวที่เป็นริ้วๆแตกลาย
ค่ะ
ก็เติมเต็มเป็นผิวที่เป็นสภาพปกติใช่
ค่ะ เรียบเนียนขึ้น
ด่างคุณแม่หลังคลอดเนี้ยค่ะก็สามารถใช้ได้ก็คือสามารถทำให้อะไรๆหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างที่หย่อนคล้อยไปเนี่ยกลับมาสู่สภาพเดิม
ค่ะ ค่ะหรือว่าไม่ firm ก็กลับมา firm และฟิตเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้อง <chuckles>
อันนี้ถามพี่แป๊วนิดนึงค่ะว่านอกจากอันนี้ถามเฉพาะตัวครีมก่อนนะคะ ว่านอกจากที่จะทาหน้าอกแล้วเนี่ยสามารถเสริมตรงไหนได้บ้างคะสำหรับคุณผู้หญิง
ค่ะ เอ่อ เราก็ต้องดูว่าเราอยากจะให้ตรงไหนที่เกิดความเต่งตึงนะคะ หรือว่าให้ในส่วนตรงนั้นเนี่ยมันเต็มมากขึ้น เช่นสะโพกนะคะบางคนก็สะโพกเล็กนะคะ
อืม
ก็สามารถที่จะยกสะโพกขึ้น
ค่ะ
สะโพกที่หย่อนคล้อยนะคะ
อืม
หรือในบริเวณ เอ่อ หลังมือ บางคนเนี่ยหลังมือไม่ติ
ค่ะ
ไม่อิ่ม
อืม ก็คือจะคนผอมจะค่อนข้างเหี่ยว่ใช่ไหมคะ
นะคะ ใช ใช่นะคะ ก็จะทำให้หลังมือเนี่ยอิ่มขึ้น
ค่ะ
ก็ดูเป็นคนมีสุขภาพ
อืม
นะคะ เอ่อ หรือว่าในบริเวณซึ่งเราอยากจะให้มันดูมีน้ำมีนวล เช่น ช่วงท้องแขน อยากให้มีน้ำมีนวลขึ้นนะคะ
ค่ะ
หรือว่า อ่า บริเวณแบบนี้สามารถที่จะใช้ได้ค่ะ
อ๋อ เช่นจากปัญหาลดความอ้วนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่เป็น ที่มีปัญหาเรื่องของอะไรนะ เขาเรียกว่าเซลลูไลท์
ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยค่ะที่เป็นริ้วรอยอะค่ะก็สามารถช่วยได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็สามารถทำให้กระชับขึ้นได้
ได้ค่ะได้
ค่ะ
ตรงนั้นทำได้
แล้วสำหรับตัวน้องน้ำตาลเนี่ยคะ นอกจากช่วงหน้าอกแล้วเนี่ยมีทาอย่างอื่นไหม
อืมเยอะเลยก็จะเน้นต้นแขนเพราะเราแบบผู้ชายฮอร์โมนผู้ชายเรามีใช่ป่ะก็คือให้ละลายให้เนียบลงแล้วคือ
ค่ะ อืม
สะโพกแล้วก้นนี่หนูต้องสำคัญที่สุดเพราะเรามีน้อยที่สุดกว่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเราคือต้องขยันนวดหน้าอกแล้วสะโพกแล้วต้นแขนต้นขาอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
อา ค่ะ อ๋อ ก็คือว่าถ้าเป็นสำหรับส่วนของหน้าอกกับสะโพกเนี่ยจะเป็นการ
สะโพกคือ
firm แบบให้มันขยายขึ้น
ใช่
แต่ถ้าเป็นส่วนเนี้ยต่างๆก็คือจะเป็นการกระชับ
คือค่ะ กระชับเข้าอะไรอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
งี้
เดี๋ยวให้น้องเขาลองดูไหมคะว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
น้ำตาลลองลุกขึ้น
ถามน้องน้ำตาลนะคะว่านอกจากในช่วงของหน้าอกแล้วเนี่ยมีการใช้ตรงอื่นบ้างไหมคะ
ถ้าถ้าน้ำตาลนะคะจากเน้นหน้าอกแล้วจะเน้นสะโพกและก้นนะคะเพราะตรงนี้เราจะไม่มีเหมือนผู้หญิงก็คือจะช่วยให้ตูดเราเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วคือสะโพกนิดนึงคือจะตัวนี้คือช่วยให้เรากระชับมากขึ้นแล้วคือจะเน้นต้นแขน
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้นขาอะไรเงี้ยที่หย่อนคล้อยหรือเราจากอ้วนแล้วเรามาผอมแล้วมันเกิดรอยย่นหรืออะไรเงี้ยคือให้กระชับขึ้นนะคะแล้วก็คือผิวพรรณเราคือเปล่งปลั่งด้วยนิดนึงชุ่มชื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อ่าขาวกระจ่างใสด้วย
ใช่แล้ว
ก็คือนอกจากจะลดในปัญหาของเซลลูไลท์แล้วในส่วนที่เราอยากให้มันเพิ่มเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
เพิ่มขึ้นได้ค่ะ
ค่ะเพื่อเป็นการยืนยันค่ะแล้วก็การันตีค่ะวันนี้ค่ะแคนดี้ก็เลยมีภาพมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะได้ชมภาพไปแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องยืนยันแล้วก็ confirm เลยค่ะว่าเห็นผลดีจริงๆค่ะอยากจะถามพี่เปาสักนิดนึงค่ะว่าอย่างที่เราได้เห็นนะคะทั้งคุณแนนเองแล้วก็น้องน้ำตาลเองอะไรคะที่เป็นส่วนประกอบที่ทำให้เราเห็นผลได้ขนาดนี้คะ
สารประกอบตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เป็นตัวหนึ่งซึ่งเป็นพืชทางเอเชียนะคะ เป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการเติมเต็มไขมัน ไม่ได้หมายความว่าทำให้เราอ้วนนะคะปกติแล้วเนี่ยในเซลล์ของเราเนี่ยจะมีเซลล์ไขมันอยู่ในอยู่ในส่วนของผิวอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเซลล์ไขมันทั่วไปเนี่ยจะกักเก็บไขมันได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เต็มร้อยค่ะ เซลล์เขาก็จะแบนๆนะคะ ทีนี้ถ้าเราสามารถให้เซลล์ตัวเนี้ยทำงานได้เต็มที่นะคะ เหมือนกับลูกโป่งเป่าลมให้เต็มที่เขาก็จะ
อืม
เต่งตึงขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เซลล์ไขมันก็เหมือนกันค่ะ ถ้ามีการสะสมไขมันมากๆเนี่ยเขาก็จะเต็มที่นะคะ ซึ่งตัวนี้นอกจากจะมีมีสารที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นให้ตัวส่งเสริมให้ตัวเซลล์ไขมันเนี่ยเต็มเต็มตัวแล้วในการกักเก็บนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีในส่วนผสมของตัวคาเวียร์
ค่ะ
นะคะ ซึ่งเป็นการสร้างกรดอะมิโน ยี่สิบสี่ ชนิดนะคะ ช่วยในเรื่องของโปรตีน ก็ช่วยกันในเรื่องของการจัดเรียงตัวนะคะ ทำให้เซลล์ไขมันที่เต็มที่นะคะ ก็คือเขาจะเปล่งปลั่งขึ้นมา จัดเรียงตัวอย่างมีคุณภาพนะคะ จึงได้ทรวดทรงที่ค่อนข้างที่จะ
อืม
มีเชฟนะคะแล้วก็กระชับแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วการเรียบเนียนของผิวโดยเฉพาะความชุ่มชื้นตรงนี้เนี่ยมาจากตัวที่เรียกว่า hyaluronic acid นะคะ
อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลายท่านคงจะเคยได้ยินบ่อยๆในครีมบำรุงทั่วไปบำรุงผิวหน้าใช่ค่ะ
ค่ะ ผิวหน้าค่ะ
จริงๆแล้ว hyaluronic เนี่ยเป็นสารที่อยู่ในธรรมอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วนะคะ เราได้มีการสร้างแต่ว่าเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยเขาจะสร้างน้อยลงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยเก็บน้ำให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ
ค่ะ
จึงมีส่วนผสมในครีมตัวนี้ด้วย ทำให้น้องเขามีผิวที่เรียบเนียนนะคะ แล้วก็สมบูรณ์แบบแบบนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็น้องน้ำตาลสักนิดนึงค่ะก่อนจะจากกันไปค่ะอยากจะให้ฝากอะไรถึงเพื่อนสาวของเรานิดนึง
แต่ว่าถ้าสาวประเภทสองคนไหนสนใจนะเผื่อยังไม่มีหน้าอกหรือมีอยู่แล้วแต่ว่ามันหย่อนคล้อยหรือต้องการจะไปศัลยกรรมน้ำตาลบอกว่าไม่ต้องไปก็ได้นะคะแต่แค่พึ่งสองตัวนี้เอง Maxi Boom นะคะ ตัวกินและตัวนวดนะคะ ช่วยกันไปเรื่อยๆวันละสามแคปซูลก่อนนอน แล้วคือนวดเช้าเย็นหรือนวดทิ้งไว้ไม่ต้องล้างออกก็ได้นะคะ เราจะได้ผิวพรรณที่ดีแล้วหน้าอกเต่งตึงใหญ่กระชับตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากจะอึมแบบนี้ พี่แนนคะแคนดี้ขอโปรโมชั่นสักนิดนึงค่ะสำหรับคุณผู้ชม
ได้ค่ะวันนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากจะได้ตัว Maxi Bloom นะคะหรือว่าจะเป็น Maxi Bloom อาหารเสริมนะคะเราจะจำหน่ายเป็นเซตเลยนะปกติแล้วค่ะตัว Maxi Bloom นะคะหนึ่งกระปุกห้าสิบห้ากรัมนะคะจะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็สำหรับ Maxi Bloom นะคะอาหารเสริมหนึ่งกล่องนะคะจะบรรจุสามสิบแคปซูลค่ะอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทรวมหมดก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้นะคะเราก็ขายเป็น
ค่ะ
gift set เซตนี้เลย
ค่ะ
ก็จะได้นะคะ Maxi Bloom แล้วก็ Maxi Bloom อาหารเสริมแล้วก็แถมไปเป็นตัวกาแฟนะคะ
อืม อืม
ซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวพรรณนั้นชุ่มชื่นเปล่งปลั่งขึ้นมาได้นะคะทั้งหมดนี้ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
โอ้โห
ใช่
ค่ะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์อะไรคะ
ก็สามารถนะคะที่จะโทรติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า นะคะ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สี่ เจ็ด สี่ ค่ะแล้วก็ ศูนย์ สอง ห้า แปด สาม สี่ สี่ เจ็ด หก เจ็ด ค่ะก็สามารถนะคะที่จะโทรเข้าหา call center ได้เลย
ได้ค่ะ ถ้าเกิดอยากสวยนะคะ อยากอกอึมแล้วก็ผิวใส วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ พี่แนน พี่แป๊ว และที่สำคัญค่ะน้องน้ำตาลค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาผู้หญิงของเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ